ตอนนี้เราอยู่ประมาณไหนแล้วครับเนี่ย
จอดตรงนี้นะ
ไม่ไม่ไปสู่ขอบเลยวะ
สุดขอบเลยเหรอ
น้ำมันเหลืออะไร
แดงแล้วอ่ะ
จอดจอดจอดต้องจอดตรงฝั่งเลยจอดตรงฝั่ง
เออ
ไม่หมดไหววะ
มันมันพอมันพอขับได้นั่นแหละแต่มันแดง
อ่ะน้ำมันหมดเหรอ
แล้วกลัวว่าก่อนจะไปถึงนั่นมันจะไม่รอดเราละดิ
เดี๋ยวค่อยหาน้ำมันเพิ่มเอา
คิดว่ามันต้องชน
โอนโอนยังไงโอน
จน
น้ำมันน้ำมันเหลือเยอะป่ะ
มันไม่เข้าไปตรงนี้วะ
แดง
เดี๋ยวไอ้ตรงนี้นี่เราไปค้นดูไหม
จอดตรงนี้
ต้อง
มันลงไม่ได้
ได้เสียงปืนล่ะ
มันลงไม่ได้มันลงไม่ได้ต้องไปตรงหาด
ไปลองหา
ลงไปคันนึง
ได้เสียงปืนดูรอบๆด้วยใครดูรอบๆได้ดูรอบๆหน่อย
ดูอยู่ดูอยู่
เห็นได้ยินเลย
เราว่าวิ่งนะ
จะเอาเกยตื้นหรือจะเอาเลี้ยว
เลี้ยว
เดี๋ยว
เกยตื้นเลย
ไม่เอาขับอีก
เอาไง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 
เผื่อไม่เอาไม่เอาเอาเออ
เนี่ยแหละ
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
หลงแล้วเว้ยไม่รู้อ่ะ
ลงได้
แค่นี้ก็ได้ไม่เป็นไร
โอเคหาน้ำมัน
เดี๋ยวมันเกยตื้น อิงเอาปืนมาหน่อย
ว่าหาคนที่ยิง
เอาปืนไม่มีกระสุนอ๋อปืนไอ้นี่ใช่ป่ะทนาย
แฟดอ่ะ
มามามา
หายิงเอาก่อนดีกว่า
วิ่งวิ่งไปด้วยกันดีกว่าครับว่าเจออะไรให้เจอด้วยกัน
โอเค อ่าเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยใครมีไอ้บัตรแบ็กอะ
มีมี
มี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 เขย่าเขย่า
อามีอ่ะไปอิงไปยัง
เดี๋ยวให้เอง ใครนะ
โอเค
เองเหรอ
เฮ้ยเราดูรอบๆก่อนดีกว่าผมผมก็มั่นใจเมื่อกี้ผม
ขอหน่อยขอหน่อย
เองคนไหนเองคนไหนอ๋อคนนี้
เนี่ยไอ้ดำๆเนี่ย
มาเร็วซอมบี้วิ่งมา
เฮ้ยมีมีคนมามีคนมามีคนมาเอ้ยพี่บี้นี่หว่า โอ้ถ้าพี่บี้แล้วก็ เรียนฟิว
เนี่ย
เรียนฟิว
เฮ้ยเอ็นจิวอ่ะเฮ้ย
ล่วง
โอ้ย
เฮ้ยระวังนะมันจะแห่มาทั้งเมืองหรือเปล่า
เฮ้ยเจอกระจกเจอกระจก
มีล้อมีล้อมีล้อ
ใคร
ไอ้เชี่ยแม่งมาตัวหนึ่งเว้ยไอ้ทางไม้มาตัวหนึ่ง
รับทราบ
ทางบาร์อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้มีกระจก
อ๋อตรงนี้มันเข้าไม่ได้มันตรงนี้มันเข้าไม่ได้มันบั๊ก
ใครจะบ้าง ใครจะเอากระจกไว้ซ่อมอะไรหอบ้าง
ที่ปืน เด็กปืนดังไกลๆอ่ะ
นี่หวังนี่เราหวังจะเจอฮอนใช่ไหมครับเนี่ย
ฮออื้อหือ
ดูสิ อ่า
แม่นแม่น
กระสุนหมดด้วยหมด
เนี่ยเมื่อกี้ปอกปอกกระสุนอยู่เนี่ยตรงเนี้ย
ออกออกออกจากโกดังมาช่วยหน่อย
ออกออกจากโกดังมาช่วยเปิดประตู
เดี๋ยวช่วยหน่อยเร็วเร็วเลือด ไหล
go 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 go
ปวดหมด
ค่ายเม่นเลยค่ายเม่นเลย
ฮิว
แล้วทำเดี๋ยวดูดิ
ฮิวเลยครับฮิวเลย
ไหนไหน
เดี๋ยวแล้วสาย รู้จัก
โอเคโอเค
เฮ้ยบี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 
แดงเลย
ยัง
เดี๋ยวกระสุนหมดลืมรี
กลับแล้ว
อื้อหือเอ็นฟิล
ไอ้คนนั้นแม่งแผ่นอยู่แล้ววะ
เรามากันเยอะอย่างเงี้ยเราต้องใช้รถบัสนะถ้าจะไปอ่ะ
อ่า ไปไปดูไปดูในบ้านก่อนเปล่าเผื่อมีน้ำถังน้ำมัน
บี้มาเพิ่มบี้มาเพิ่มคุ้มกันคนคุ้มกันบาสหน่อย
ไหน ไหนไหนไหน
ตอนนี้มันเข้าทางนี้ไม่ได้ ไม่ต้องยิงปืนให้เสียเวลาได้
ขวานล่อเลยครับ
เราก็น่า
กลับไปที่เรือกลับไปที่เรือ
ซอมบี้ก็เกิดสามสี่ตัวสี่สี่สิบหกสิบหกตัว
เราไปดูจริงๆเหรอ
เคยแล้ว ซอมบี้สิบหกตัวอยู่ในอันน่ะ
กลับเรือกลับเรือ
ขึ้นเลยจริงเหรอโทรมาโลนะ
น้ำมันไม่ค่อยจะมีนะแต่ไปได้อยู่แหละ
นู่นน่ะน้ำมันน้ำมันทางนู้นน่ะเมืองนู่นน่ะข้างหน้า
น้ำมันมันไม่ไม่จริงๆอ่ะพอขับได้ไหมได้แต่มันแดงแล้วอ่ะคือขับไปเดี๋ยวมันก็หมด
อ๋อ
งั้นไปโคมาโลแล้วมันมีโรงงานอยู่
อ่า
ตอนไม่หลับยาวเลยแน่
อ่าฮะ
ที่
ตายห่าไปมั้ง
ไม่บอกจะนอนเหลือสองชั่วโมงมานอนตั้งแต่เก้าโมงที่บ่ายสอง มันจะบ่ายสาม
ก็ประมาณนี้แหละถ้ามันจะมา
ดูซิมีคนเปล่า
ไม่มีไม่มีซัมบี้สองเวลา
sniper ส่องหน่อยเลย
สไลด์ส่องดิ
เดี๋ยวส่องให้เราก่อน แป๊บนึงมือสั่นโอ้ยเหนื่อยอยู่ เออ ไม่มีใครนะรอบนอก
หามากระลบนะ
โอเค
รอบนอกไม่มีใครแต่รอบในไม่รู้นะ
ลองลองส่องไปทาง
ไม่มีซอมบี้
บัสลองส่องไปทางหมู่บ้านทางขวาหน่อย
แต่ไม่มีซอมบี้ไม่มีครับ
แป๊บนึงมองไม่เห็น ต้นยาบัง โอ้ยมือสั่นไปไหนเนี่ยฮะ ไม่รีบได้ไหมเดินช้าๆเราสไน
ก็ได้
ว่าข้างหลัง
เออตาตัวตัวดีเลย
มึง ข้างหลัง
นี่อยู่สิบห้านะ
ให้เอาสไนยิงช่วยไหมเนี่ย
ต้องต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ปอนนำไปก่อนเลยก็ได้
ครับผม ระวังตัวได้เด้อ
อือฮึ เก็บให้หน่อย
เจอมากระลบบอกเลยนะ
ที่ไม่พอดิ
งั้นมาไปเก็บเอง
ตัวอะไรทีละตัวเอง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นหมดจัดการ
เดี๋ยวขอเกิดใหม่แป๊บนึงฝากเฝ้าตัวหน่อย
พี่เหลียวมีปืนเก็บเสียงมายิงแม่ง
บีมาบีมาบีมาบี
เติม
อยู่สิบห้านั้น
มาบีมาบีมา
ยิงหัวยิงหัว
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
เข้ามาเข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามา
เอ้ยเดี๋ยวเข้าใหม่แป๊บนึง
เลมิงตันครับข้างหลังครับ
รอแป๊บนึงเราเข้าใหม่
กูกู
ใครยิงอ่ะ
ผมเองผมเอง ปืนผมแม่งเสียงโคตรดังเลย บัสจะวิ่งเข้ามาในเมืองปะ
มาวิ่งเข้ามาแล้วในเนี่ยแล้วใครมีปืนช่วยยิงหน่อย
เนี่ยถังมันถังมันช่วยเก็บมาข้างว่าง
มาแล้ว โอ้โอ้
ให้ทุบ
โอ้เยอะไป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 
เข้าบ้านเข้าบ้าน
มีปืนพกไหมไม่มีไม่มี เอ็ม หนึ่ง อ่ะ
ไม่มีทั้งอะไร
ผมมีมาคารอฟผมมีมาคารอฟแป๊บเอ้ยเฮียสามตัว
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ทุบบล็อกเยอะมากใครไม่มีทุบบล็อกก็เอา
หนักบ้านบ้านกำลังจะเข้าไปนะ
เก็บถังน้ำมันมาแล้วนะ
อืม
มีล้อสองล้อในนี้
ยิงแม่งเลยปอน
Reload อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งขอหัวเลยแล้วกันอีกตัวหนึ่งขอหัวเหนื่อยเหนื่อยแป๊บแป๊บเหนื่อยเหนื่อย
ไม่อยากยิง ปะ
เกิดแล้วเกิดแล้วรอแป๊บนึงอยู่ไหนกัน
ไม่ตายวะ
ไอ้นี่มันที่ซ่อมรถนี่
ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่เดิมมันอยู่ปะ
ครับ
เออ
เดิมที่เดิม
กำลังเข้าใหม่ปะนึง
โอ้ได้กระสุนมาคารอฟ
วันนี้ไม่ไม่มีอะไรแล้วเว้ย
ตรงใครมีล้อเนี่ย
เฮ้ยข้างบนมีล้ออีกอันนึง
มีกูมีสองอัน
สองอันน่ะมันเป็นไง
ล้อล้ออ่ะ นี่
มีสองอัน
ครับ
ไปมาแล้วอีกตัวหนึ่งมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่าวิ่งขึ้นเรือ
ไปเถอะ ไปเรือเถอะ
ไป
รอด้วยรอด้วย
ขวานฝากชอด้วย
เอ๊ะไม่เป็นไรลงทางลง
ไปเถอะมันตามไม่ทันหรอก
ไม่ต้องเก็บของเหมือนเดิมได้ป่าวะช่วยดูด้วย
อยู่ไหนกันแล้ว
ไปที่เรือแล้วครับ
เรือแล้ว
เฮ้ยรอด้วยโอ้ยที่เรือใช่ปะ
โอ้โอ้
โอ้ซิดไฟซิดไฟ
ใครยิงใครยิง
ช่วยด้วยแมงไล่โอ้ยแมงวิ่งมาหากูอีก
ใครยิงว่าเสียง เอ็ม สี่ เปล่า
เปล่าเปล่าเสียงผม
เจอถังน้ำมันเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เองเสียงเสียงมาคารอฟ
วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว มันตามไม่ทันหรอก
เฮ้ย เออมีห้าคนหมดละหงแต่ว่า
โอ้
คนหนึ่งคน
โอ้โดนต่อย หิวน้ำช่วยด้วยหิวน้ำหิวน้ำ หิวน้ำกระทันหัน
เดี๋ยวไว้กิน
รีบรีบรีบกระดกรีบกระดกรีบกระดก โอเคสบาย
เหมือนหนีอะไรกันมา
ก็หนีซอมบี้ไง
จากสภาพ
เดี๋ยวรบพิเศษ
คนด้านหลังวิ่งอนาถ
เฮ้ยซอมบี้ข้างหน้า
ตอนนั้นหลังแบบเหมือนไอ้อ้วนอะล้อกูด้วย
<laughs>
โอ้ยคนวิ่งข้างหลังนี่ใครเนี่ย
ต้องเป็นพระเอกแล้วเกย์ที่ไหนเนี่ยอีกมีปืนพกปะเนี่ย
มีแต่ไม่มีกระสุน
เอาของมาไปเปล่ามีสองนัด
ไม่เอา
ยิงให้คุ้มค่า
ระเบิดหัวตัวเองกับระเบิดหัวมัน
ยิงหมายังไม่ตายเลย
โอเค
แซงแล้วแซงแล้ว
เฮ้ยข้างหน้าทำไมซอมบี้มันวิ่งหนีวะ
แซงแล้วแซงแล้ว
ใช่ป่ะ ไอ้นั่นคนหรือซอมบี้วะ
เอ้ยมันแสงเว้ย
อะไรวะ
เอ้ยวิ่งเร็ววะ
ว่าจากไหนเนี่ย ยิงขามันยิงขามัน
เธอแต่ว่าตัวนายว่าโก้เลยนายไม่นานเลย
ดูกระเป๋าผมนี่กระเป๋าผมแม่ง <laughs> น่ารักจริง
เร็วคนแรกขึ้นเลย
เติมเลย
นึงเอาบอร์ดแป๊บนึง
เติมเลย มากลางมากลาง
เจิมแล้ว
เดี๋ยวรอดูที่อะไร
ไปไหนอะ
ทางได้ปะ
ไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนี้
ไปไปหาที่มีรถบัสเปล่า
จะเป็นคอแมป
ไปดิไปเรื่อยๆเลย
ไอ้เมืองอะไรนะ
ตอนนี้โนเบิล
เมือง เออ
อิงเร็วดิ
ยิงขับเหรอ ขับช้าจังวะ
มันขับเร็วได้แค่นี้แหละ
โอ้ยมีคนยิงมาที่กูแน่นอนอ่ะ
อีมึงจะชนแล้ว
เอ็งอยู่
อันนี้
ไอ้เกียน
เฮ้ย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 
เอ็งเอ็งเร็วเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออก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 เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ยถอย
ย
กูไปเข้าห้องน้ำมา
ไม่ชนไม่ชนชนไหม
เฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยา ทันแล้วทันแล้ว
เอ้ย
รอดรอดรอด
ไปเข้าห้องน้ำมา เอาเอาปุ่ม
โอ้ โอ้ย
เอาเอาโทรศัพท์วางทับไป
ไอ้เกียน
มาด้วย
เอาขึ้นเรือขึ้นเรือ
โอ้ย
ไอคนที่ลงไปแล้วอะขึ้น
เฮ้ยซอมบี้วิ่งตามหลังคนว่ายน้ำมา
<laughs>
บิวตันโดนยิง
จะตายไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยโอ๊ยตายเลย
อะ ตายเหรอ
ไอ้ขาหักเอ้ยขาหัก ขาใต้น้ำ
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้น
เฮ้ยช่วยด้วย
ขึ้นมา
ขึ้นมาดิ
ไม่ต้องไม่น้ำตามมา
ขึ้นมาก่อน
ไอ้ซอมบี้ว่ายน้ำยิงแม่งดิยิงแม่งดิ
ขึ้นมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยผีมันขึ้นตามมา
ขึ้น
ขึ้นมาก่อน
จะขึ้นยังไงอะ
ไปเรื่อยอิง
เฮ้ยคานคานไปตรงฝั่งคานไปตรงฝั่ง
เฮ้ยมึงจะเอาเรือทับกูเลยนะ
เฮ้ยผี
ขึ้นมา
เดี๋ยวคุณไปรักษาบ้านยัง
โอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ตอนเลยตอนเลย
ครบยังครบ
ขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งเร็วขึ้นฝั่งขาหัก
ไป
ยิงแถวเลยทำบ้านอย่าให้บ้านขยับเลย
ไอ้มึงบอกว่าซอมบี้ว่ายน้ำไม่ได้วะ
<laughs>
เออว่ะใครบอกเนี่ย
เออว่ะ
อ้าวภาพตบไปด้วย
โอ้โหเลือดอาบเลย
อ่า
โอ้
โอ้ย
ลงมาคุมกันให้
ชิว
ซอมบี้ว่ายน้ำน่ายิงเหลือเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เองเดี๋ยว
อีกเลย
เอางี้เดี๋ยวให้เลือดบัสเอาเลือดไหม
ให้
ไอ้เมน
ไม่
เลือด
นั่งกิน
เป็นไรเดี๋ยวผม
เลือดเลือด
มอง
ผมให้เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้
เอ้ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้เหรอ
ขาหักด้วยขาหัก
นั่งมองกันอย่างชิวอ่ะ
ขาหัก
ใช่
มอร์ฟีนมอร์ฟีน
มอร์ฟีน มอร์ฟีนให้ไปแล้ว
ฮะ อะไรนะ
ปลอยังหาเสาธงอยู่ เสาธงเรือนี่มันรูปนี้ใช่เลย
เฮ้ยเจอคนว่ะเฮ้ยเจอคนเจอคน
ไหน
อยู่ไหน
เฮ้ยชายหาดชายหาดชายหาด
เฮ้ยนั่นไงหาด
ครับถอยถอยถอย
ใช่ปะ
เฮ้ยลงไปยิงแม่ง
หนีหนีดิ
คนหรือซอมบี้วะ
หนีซอมบี้อยู่
คนคนหนีซอมบี้ลงไปยิงแม่งไหม
ต้อง
มาช่วยเขาหน่อย
เอาไง
ไม่ต้องช่วย เราอย่ามืออาจารย์ในมือ
เอา เอ้ยไม่ต้องช่วยแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยลอยฟ้าด้วย
เฮ้ยไปไป
ไอ้
เฮ้ยมัน
ไปมี
เหี้ย
มีปืนมีปืนเฮ้ย
ปืนมีปืนมีปืน
สอง
ปืนเฮ้ยมันมีปืนลงไปยิงแม่งเลยไหม
เฮ้ยกำลังเพนอยู่
กดอะไรพิมพ์วะ
เฮ้ยมันหันปืนมา
จะยิงแล้ว
เฮ้ยมันเล็งมายิงลบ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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอา
อะไรพิมพ์กดอะไรพิมพ์
เฮ้ยเพนอยู่เพนอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
กดอะไรพิมพ์วะ
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ เฮ้ย
มีปืนอ่ะลงไปดิ
เฮ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ย
ใครมีปืนลงไปหน่อยไปหน่อย
เฮ้ยอยู่ตรงอยู่ไปยิงให้มันไม่เห็น
เฮ้ยมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน
เฮ้ยดังดังปูดัง
ทำทำช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย
ใครมีปืนลงไปเลย
มีอีกนิดเดียว
เฮ้ยลงลงไปกลางน้ำมันเป็นเป้านิ่งดิ
มันไม่เห็น
รอ
มันไม่เห็น
เฮ้ย
แล้ว
จะถึงเมือง
ต้องจอดฝั่งนี้แหละจอดฝั่งนี้แหละ
จอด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 ตอน
ยิงมันแล้ว
โอเค
บาสยิงมั่ง
อัดเอ็มยิง
โอเคจอดฝั่งข้างหน้าใช่ไหม
เฮ้ยบนเรือบนเรือหายไปไหนคนนึงอ่ะ
จอดเนี่ยเลยจอด
สามสี่ห้า
บาสมันโดดลงไปยิงนั่นไงเราถอยไปถอยไปช่วยมันดิ
ไหนไหนไหน
นู่นไหนบาสอ่ะมันนู่นน่ะมันยิงอยู่เห็นป่ะ
อยู่น้ำอยู่น้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นมาขับคนหนึ่งดิ
เวงเวง
เร็ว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 เดี๋ยวผม
ขึ้นแบบขึ้นไป
ผ่านยังโหด
ลงตรงนี้เลยก็ได้เดี๋ยวผมไปช่วยบาส
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค
บาสตายบาสตาย
เดี๋ยวครับ วิ่งมา
เอ้า
ตายเชี่ยอะไรกูฆ่ามัน
เอาละ
<laughs> อ๋อมีนคร
เรื่องมันเศร้า ฆ่าคนไป
<laughs> ชีวิตมันเศร้า
เดี๋ยวยิงกูก่อนช่วยไม่ได้
สวัสดีครับวันหนึ่งครับ
วันหนึ่งครับทำไมครับ
ทำไมครับ
ตอนนั้นครับ
เจอคนครับ
แล้วไงครับ
เอาไง
ขี้เกียจต่อแล้ว
วันนั้นครับ
ช้าจังวะ
วันนั้นครับ
<laughs> คิดไม่ออกคิดไม่ออก
เจอเบะ วันนั้นเจอ
ไอ้ไปดิไม่ไม่ขยับแล้วเนี่ย
วันนั้นครับเจอเบะครับ
เดี๋ยว
ใจเย็นวะ
โอเคครับนิ้ง
เมาทำอะไรครับ
เรือโจรสลัดเราฆ่าได้คนหนึ่งครับ
เออ
ไม่อยากแวะเติมน้ำมันมันมีน้ำมัน
แล้วต้องตั้งชื่อเรือเราอะ
โอ้โห
แบ็คเพิร์ล
เออ
แบ็คบีนนี่ล่ะ เรือถั่วดำอำมหิต
มันมีโกดังอยู่ตรงนั้นนะครับ
ไอ้เหี้ยนั่นตายอีกแล้ว
<laughs> อ๋อมีนคร
มันมีเนี่ย
ไอ้คนที่กูฆ่าไปเนี่ย
มันมีปั๊มอยู่อะ ตรงไหน
ไปเปล่าลงไปเติมเปล่าดูให้
ไอ้ยคนเราสองคน
เอาใครอยู่เฝ้าเรือผมดี
แล้วอยู่
มาเฝ้าเองมาเฝ้าเอง
อ๋อ
ไอ้ซอมบี้มาไม่มีไม่มีอาวุธ
ง่าย
คุณพกเก็บเสียง
ดูดิแม่งหลบกันอยู่หลังไอ้เนี่ยเล็งกับปืนหมดอะ
มาสองตัวด้วยคุณพกเก็บเสียงคนนึง เก็บเสียงยังวะ
ยิงดิ
ที่ไหน
เฮ้ยตัวเนี้ยนายอ่ะนายอ่ะนายมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ นาย
ที่เดี๋ยวเราเราขอออกเกมก่อน
เฮ้ยแม่งเริ่มวิ่งมาเรื่อยๆแล้วนะ
ลูกเว้ย
กระสุนหมด มาคารอบลูกหมด
ปั๊มลูก
ปั๊มปั๊มลูก
เฮ้ยมันมาทั้งเมืองแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งวิ่งเต็มเลย
ขึ้นเรือ
ขึ้นเรือ
ขึ้นเรือ อีขึ้นขึ้นต้องมาขึ้นข้างๆอีกโอ้ my god
เอ้ย กูเป็นคนขับอีกแล้ว
เฮ้ยซอมบี้มา
มาทั้งเมืองเลย
เฮ้ยหายไปคนนึง
กูไม่อยากขับ
ไอ้เหี้ยกูยืน
เฮ้ยหายไปไหนคนนึง
หายไปคนหนึ่ง
เมื่อเห็นปั๊มน้ำมันเลยวะ
สองสามสี่
กูครับกูอยู่นอก
เอาไอ้แมน
เฮ้ย หายไปไหนคนนึงวะ
ซอมบี้แห่มาทั้งเมือง
มึงเปลี่ยนที่เหรอเอ๊ะเดี๋ยวคอมมี่มันปีนขึ้นมา
รับแป๊บ
ทำไมเรือมันเร่งไม่ขึ้นวะ เนี่ยมันเร่งได้แค่สามเนี่ย
ไหนกันวะ
เกยตื้นเปล่าถอยลงไปหน่อยดิน้ำพอเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยทำไมซอมบี้มันไม่ต้องว่ายน้ำวะ
แรงเสียดทาน
เฮ้ยบี้มาเรื่อยๆแล้ว
มันเร่งไม่ขึ้นนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
โจ
เอ้า
โยปิซัก
บิชตักออนไมบิ๊กมังกี้
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
โดนวามได้เลยว่ะ
แฮกแฮก
โยบิชตักออนไมบิ๊กมัง
อะไรวะ
What the fuck
แฮกแฮก
เฮ้ยทำไมหน้าจอเป็นงี้วะ
ทำไงอ่ะ
แฮกแฮก
แฮกแฮกออกก่อนดีกว่าออกก่อนดีกว่าออกก่อนดีกว่า
จะต้องทำไงอ่ะ